เฮ้ยนั่นมันโอ้ไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวานี่นะเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้ ถ้าปล่อยมันไว้แล้วก็มันโดนไซเรนเฮดชุดโกโกวากินแน่มานี่นี่มานี่เจ้าไดโนเสาร์ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะพานายหนีไปเองโอเคได้เลยอ้าวนายจะยิงพลังใส่มันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ได้เลยเอาเลยเจ้าไดโนเสาร์ทีเร็กจัดการมันยา เย
เย้
้ วันนี้ไดโนเสาร์ทีเร็กออกหากินร่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กันงำงำไหนดูสิมีอะไรให้กินบ้างในนี้เนี่ย เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรเหมือนอะไรกำลังจะมาเลยเฮ้ย นั่นมันไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวานี่นะ เฮ้ยบุกมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้แล้วแบบนี้เราต้องโอ้ยอากาศร้อนจังเลยเนี่ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงมาจากไหนนะเฮ้ยนั่นมันโอ้ไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวานี่นะเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้ ถ้าปล่อยมันไว้แล้วก็มันโดนไซเรนเฮดชุดโกโกวากินแน่มานี่นี่มานี่เจ้าไดโนเสาร์ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะพานายหนีไปเองเฮ้ย
ปล่อยผม
ไป ไม่ต้องอย่าพูดก่อนมาลงตรงนี้ก่อนมาเร็ว
โอ้ ยปล่อยผม
เฮ้ยโอ้โหไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวามันหายไปตั้งนานแล้วนี่แล้วคราวนี้เหมือนมาผนวกรวมกับไอ้ชุดโกโกวาซะด้วยเฮ้ยน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นๆ
จะกลัวอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
เอาแล้วเนี่ยฉันอุตส่าห์พานายหนีขอบคุณสักคำก็ไม่มี
โอ้ยไม่ต้องไปกลัวมันหรอกครับผมจัดการมันได้
อะไรเนี่ย เอาจัดการมันได้เหรอได้จัดการยังไงเนี่ยไดโนเสาร์
อุ้มผมไว้ดีๆนะครับแล้วก็เล็งไปเหมือนเล็งปืนนะครับ
โอเค โอเคได้เลยอ้าวนายจะยิงพลังใส่มันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ได้เลยเอาเลยเจ้าไดโนเสาร์ทีเร็กจัดการมันยา เย
เย้
้
เห็นไหมล่ะครับผมเก่งไหม
โห สุดยอด สุดยอดเลยเจ้าไดโนเสาร์ถ้าเป็นอย่างนี้ก็นายไปอยู่บ้านกับฉันดีกว่าเพราะฉันเนี่ยจะได้มีอะไรป้องกันพวกเจ้าพวกใจไซเรนเฮดหรือว่าปีศาจพวกนี้ไง Okay.
อ๋อดีเลยครับ
ได้เลยเดี๋ยว
ผมขอเนื้อเยอะๆได้ไหมครับหิวมากเลยครับตอนนี้
ได้ เดี๋ยวฉันหาของให้กินไป
โอเคครับ
กินอาหารที่บ้านฉันดีกว่ามาเร็ว
โอเคเย่
ที่เนี่ยบ้านฉันเองไดโนเสาร์ทีเร็กโอ้โหนายชื่ออะไรเนี่ย
ก็คุณเรียกชื่อผมไปแล้วนี่ครับที่เล็กเองครับ
ทีเร็กเหรอได้โอเคมาอยู่บ้านฉันที่เนี่ยเดี๋ยวฉันหาอะไรให้กินโอเคนะ
ใช่ครับ อ๋อ ขอเนื้อเยอะๆนะครับ
โอเคได้เลยทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับอยากให้ไดโนเสาร์และพ่อกรไปปราบตัวอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ
Okay.
ใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายห้องห้องห้อง